มันมื้อนี้บ่คนคือน้อยแท้
จ้า จังว่าพากันพัด บ่เป็นหยังมาไหว้เพิ่นนั่นก็เลย
เลาะเที่ยวบ่ อ๋อ จะพาเลาะเที่ยวจ้ะ แม่นอะไรวะจ๊ะ
คนเงียบแท้สะดอก
คนคือบ่มี
เออ แม่นบ่เอ๊ะ
แม่น เขาบอก อันนั้นป้ายเพิ่นบอกอยู่เด้
แม่เขามานอนค่ะ คือวันเขาไป
บ่แม่นเต็มแล้วบ่อยู่เถิง
อ๋อ ลานจอดรถมันน้อย ถ้าคนหลายเขาสิบ่ให้ขึ้นหรอก รถ
ไปแล้วก็นั่งกินกาแฟอยู่เทิงนะ ซื้อขนมปังก็ได้ ไปเก็บผักหวาน
ไอ้มันมาปล่อย
ซึ่งเทื่อกับพักคุกกะคาได้ ไอ้ที่มีเราชัดแจ๋วนี่แหละเว้า ทางนี้รถ บ่ เราสาสารทางนี้รถ เข้า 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 โอ้ย ว่าอยากอายเจ้าของพัก
ไปเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
พันเด้เดี๋ยวนี้
แม่ละว่า
โอ้ย มันทางเมือบ่ต้องเพิ่ม อยากให้ทิปก็ทิป
ไม่ต้องเพิ่ม ทิปอย่างเดียวนะ
เอาทิปเอาตับ
เอาแต่ทิป
เอาทิป เอาทิปเอาตับก็ได้แต่บ่ต้องเพิ่มนะ เออ จะพาเลาะแล้วนะ
เพิ่มแล้วว่าไปเนาะ
เออ เพิ่มทิปเพิ่มตับนี่ละ
น้องเป็น ไปเลย เดี๋ยว
มันบ่แม่นมื้อนี้คนบ่มี
เอ้า ก็มีนะ เขาเจ้าใส่ชุดขาวมาเลยสินั่นน่ะนะ
ลานจอดรถอยู่ลุ่มนี่เด้อ เขามาส่งหนังสือได้นี่เด้อ
ค่ะ ค่ะ
ดังมาพี่เด้อ
ค่ะ ค่ะ โอ้ งามแท้นี่ มันแนวแนว
สาธุ คนเต็มเลย